ใช่ไหมฮะเนี่ยทวิสิบนะ ทวิปัญจวิญญาณจิตสิบจิตสิบดวงนี้ จิตสิบดวงนี้ทำหน้าที่ห้าอย่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เพราะว่ากิจแปลว่าหน้าที่นะกิจคือการงานนะฮะ
ห้าอย่าง
ทวิสิบเนี่ยนะ ทำหน้าที่ห้าอย่าง นะทวิสิบทำหน้าที่ห้าอย่างห้าอย่างก็คือทัสสะคาสาผุ ถูกไหมคะ
ทัสสะ
อ่า
ทัสสะ
จักขูวิญญาณจิตสอง ทำหน้าที่เห็นเห็นนั่นคือทัศนะ
ทัสสะคาสาธุ
อย่างเงี้ยนะ โสตวิญญาณจิตสองได้ยิน เนาะได้ยินคือสวนะ อย่างเงี้ยนะ คานะวิญญาณจิตสองรู้กลิ่น รู้กลิ่นคือคายนะ ชิวหาวิญญาณจิตสอง รู้รส สายนะอย่างนี้นะ กายวิญญาณจิตสองรู้ถูกต้องสัมผัสนะรู้การสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงใช่ไหมคะ
สัมผัส
เรียกว่าผุสนะ เนี่ยทำหน้าที่นี้นะไอ้นั่นสองดวงนี้ทำหน้าที่นี้เข้าใจใช่ไหมฮะตัวย่ออยู่นี่นะ นะสองดวงนี้ทำหน้าที่นี้ ตัวย่ออยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวจะโยงขึ้นไปหาจิตนะเนี่ย
อืม
สองดวงนี้ทำหน้าที่นี้
คา
อ่านะ สองดวงนี้ทำหน้าที่นี้เห็นไหมฮะนะสองดวงนี้ทำหน้าที่นี้
ปุ
เข้าใจใช่ไหมคะเพราะนั้นทวิปัญจวิญญาณจิตสิบจิตสิบดวง ทำหน้าที่ห้าอย่าง สองดวงทำหน้าที่หนึ่งอย่าง สองดวงทำหน้าที่หนึ่งอย่างเข้าใจนะฮะไอ้นั้นข้างบนนี้จะเห็นได้ชัดว่าจักขุวิญญาณจิตสอง โสตวินสองใช่ไหมฮะคานะวินสองชิวหาวินสองกายวินสอง
สอง
สิบดวงเหมือนกันค่ะ อันนี้มันเป็นตัวหนังสือ นะวิธีหาหาตรงนี้ ทำหน้าที่ทัสสะคาสาผุอันนี้ทัสสะคาสาผุ เข้าใจใช่ไหมคะไม่ได้เขียนในนี้ให้รู้ว่าเออเนี่ยเขามาอย่างนี้ เพราะวงกลมเขาน้อยเล็กๆเดี๋ยวตาลายตา นะตาลายลานตาไปหมด นะคะก็เลยต้องทำอย่างนี้ให้มันจะได้จำได้เอาเป็นกลุ่มเลยนะ กลุ่มนี้สิบดวง สิบดวงนี้มีห้ากิจ ห้ากิจต้องรู้ด้วยว่าอะไรบ้างนะฮะตรงนี้นะทัสสะคาสาผุ
สา
นะคะเจอแล้วห้ากิจแรกเจอแล้วต่อไปถ้าเราจะมาหากิจอื่นอีกก็นี่สัมปติชนะจิตสองใช่ไหมฮะ
ใช่
สัมปติชนะจิตสองนี่สัมปติชนะกิจ สัมปติชนะจิตสองดวงจิตสองดวง ทำหน้าที่หนึ่งอย่าง
มี ทำ มีสัมปฏิจฉนะ
ชื่อเดียวกัน ชื่อสัมปติชนะจิตอย่างเงี้ยนะ อันนี้นะนี่สัมปติชนะจิตนะฮะนี่สัมปติชนะจิตนะ ตัวนี้นะฮะ สัมปติชนะจิตสองดวงใช่ไหมฮะ สองดวงนะ สัมปติชนะจิตสองดวง
อาจารย์คะขอสีอื่นได้ไหมคะอาจารย์
ได้เดี๋ยวนะ ลานตาใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะอาจารย์
เอาสีน้ำเงิน ตัดกันไปเลยอ่ะ สีตัดสี อ่านี่สัมปติชนะ จิต นะอันนี้จิตนะ
สอง
นะคะจิตสองดวง
สองดวงที่อยู่
เข้าใจเนาะสองดวงอย่างนี้นะคะ
ที่อยู่ตรงกัน
อ่าเนี่ยใช่ต้องสองดวงนี้เลยนะ
อาจารย์
จิตสองดวง อ่าจิตสองดวงนี้ ทำหน้าที่หนึ่งอย่าง ทำหน้าที่หนึ่งอย่างนะ
จ้ะ
แล้วก็สันตีรณจิตสามดวงใช่ไหม
สันตี
สันตีรณจิตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยสามดวงสุดท้ายเนี่ย ดูให้ดีว่าสีน้ำเงินน่ะเป็นอุเบกขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อุเบกขาสันตีรณจิตสองดวง ทำหน้าที่เท่ากัน ห้าอย่าง ทำหน้าที่ปอปลาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยปะ
สมาธิ
พะ
ภวัง
จู เห็นไหม
ตะ
ตะ
จุติ
นะ
นะ
สันตีนะฮะสันตีนะ ใช้ใช้ตัวนี้แทนนะฮะ
นอนเนน
นะ อ่าใช้เนน
ตะทาก็ใช้ต่อเต่าตัวเดียวนะคะ
อ่าใช่ค่ะ สันตีอันนี้ก็สามสามก็สามเหมือนเดิมนะฮะสามปติ แล้วก็ ชวนะนี่คือชะชะตัวเดียวตถานี่คือตะนะฮะ ตถาเนี่ยใช้ใช้ต่อเต่าตัวเดียว เอออย่างเงี้ยนะ นะ นะคะ อ่าทีนี้เห็นละ เบขาสันติรณจิตสองจิตดวงหนึ่งเป็นของอกุศล ใช่ไหมฮะข้างบนข้างล่างเป็นของกุศลเป็นผลนะเป็นวิบากทั้งคู่นะคะเป็นวิบากทั้งคู่จิตที่เป็นผลทั้งคู่ทีนี้จิตสองดวงนี้ทำหน้าที่เท่ากันห้าอย่าง ปะพะจุตะนะ ปะพะจุตะนะ เห็นไหม เอ่อปะพะจุตะนะ ดูให้ดีนะปฏิสนธิภวังจุติตถาสันติ เขาทำหน้าที่ห้าอย่าง จิตดวงเดียวทำหน้าที่ห้าอย่างได้อย่างไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเขาทำอย่างนี้จริงหรือเปล่าแต่จำรูปแบบให้ดี
พระ
พอเข้าไปสู่วิถีจิตแล้วมันจะเห็นชัดขึ้น
ปะพะจุ
นะมันจะเห็นชัดขึ้นนะวิถีจิตนะพวกนี้นะ
เฉพาะสองดวง
สองดวงนี้ทำหน้าที่ห้าอย่าง
สองดวงนี้เท่านั้น ห้าอย่างแต่ที่
ดวงนี้ก็ห้าอย่าง ดวงนี้ก็ห้าอย่าง
ดวงนี้ก็ห้าอย่าง
อืม
เข้าใจนะฮะ อ่าเนาะ
อ่าพระ
สันติดวงนี้เป็นสีแดง
อืม
โสมนัสนะโสมนัสสันติรณจิตหนึ่งทำหน้าที่ตถากับสันติ
แค่
ทำหน้าที่สองอย่าง
สองกิจ
แม่ทำหน้าที่ต่างกันเลยนะฮะ สีน้ำเงินที่เป็นอุเบกขาสันติรณจิตสองดวงทำหน้าที่ห้าอย่าง โสมนัสสันติหนึ่งดวงทำหน้าที่สองอย่าง
สองอย่าง
ดูนะฮะสันติมีสามดวงนะคะเออเนาะ เห็นละเห็นเขาละนะเห็นหน้าตาเขาอย่างนี้ละทีนี้มาดูในส่วนของมหาวิบากแปดใช่ไหมฮะมหามหามหา มหากุมหาวิมหากิเห็นไหมมหากุศลมหาวิบากมหากิริยา แล้วดูแล้ววิบากอยู่ตรงกลางอยู่แล้วใช่ไหมฮะ มหาวิบากจิตแปด มหาวิบากจิตแปดทำหน้าที่สี่อย่าง
ปะพะจุ
ปะพะจุตะ
จุ
ตะ
ปฏิสนธิ
ทิ
ภวัง
วัง
จุติ
จุติ
ตถา
ตถา
ถ้าจำสองดวงนี้ได้ว่าเขามีห้า ข้างล่างมีแค่สี่
ลดลงไป
นอนเนนไม่มี
สันติไม่มี
อ่าสันติไม่มีนะคะจำข้างบนได้ห้าแล้วตรงเนี้ยแปดดวงเนี้ยแปดดวงเนี้ยก็คือดวงนี้ก็มีสี่เข้าใจใช่ไหมคะ เนี่ยทุกดวง มีสี่กิจหมดเลยนะเข้าใจใช่ไหมคะ เนาะอันนี้คือมหาวิบากมหาวิบากจิตแปดทำหน้าที่สี่อย่างคือปฏิสนธิ
ภวัง
ภวังจุติ
ติ
ตถา
ตถา ทันนะคะ อ่าไปต่อลงมาไล่จิตลงมาดูในกรอบที่ทำสัญลักษณ์ให้ เห็นชัดขึ้น รูปวิบากห้าใช่ไหมเนี่ย
อืม
รูปอันนี้อันนี้ รูปสิบห้าดวงเนาะ แถวแรกนี่เป็นรูปกุศล รูปวิบาก รูปกิริยา ใช่ไหมคะกุวิกิ
กุวิ
อ่ากุวิกินะ
กุศล
ไอ้ข้างบนก็กุวิกินะกุวิกิอันนี้ก็ต้องกุวิกิอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลงมาข้างล่างอีกกุ
วิบาก วิกิกุศลวิบาก กุวิกิ กุวิกิ
วิกิเนี่ยมีกุวิกิตั้งสามที่เนี่ย
กิ
ข้างล่างมีกุกับวิแค่นั้น กุวิกิเนี่ยถ้าต้องจำให้ได้กุวิกิอยู่ช่วงนี้ นะคะดูรูปวิบากห้ากับอรูปวิบากสี่เป็นวิบากทั้งคู่นะฮะ ถูกไหม เนี่ยเป็นวิบากทั้งคู่เลยทั้งหมดเก้าดวง เรียกว่ามหคตะวิปากจิตเก้า นะมหคตะใช่ไหม
รวมกันเลยใช่ไหม
อ่าว่าโดยรวมนะ ว่าโดยรวมนะคะพวกนี้มันเป็นมหคตจิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว่าแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดดวงใช่ไหมเนี่ย หกสิบเจ็ดดวงนี้เป็นมหคตจิตนะเป็นจิตที่เข้าสู่ความประเสริฐและเป็นใหญ่นะเป็นฌานค่ะเกี่ยวกับเรื่องของฌานนะ ที่บอกมหคตจิตหกสิบเจ็ดอะแต่ถ้าเกิดว่าแยกออกมาเป็นรูปอรูป ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของพระอริยบุคคล
เออ
ใช่ไหมฮะมันก็มีแค่ยี่สิบเจ็ดดวง
ยี่สิบเจ็ดดวง
ทีนี้ยี่สิบเจ็ดดวงเราก็เอาแต่ตรงกลาง
ก็มี ตรงกลางที่เป็นวิบาก
ที่เป็นวิบากจิต นะเรียกว่ามหคตะวิบากจิตเก้า
เก้าดวง จิตเก้า
ข้างบนห้าใช่ไหมฮะข้างล่างสี่ ทำหน้าที่เท่ากันคือ
ปาเอ
ปฏิสนธิ ภวังจุติ
วัง จุติ
มีแค่สาม ถ้าสังเกตนิดเดียวจะไล่กิจลงมาเลยข้างบนมันห้าลงมาสี่
อืม สี่เรียกว่าสาม
ลงมาสาม
สาม
แต่ต้องจับมนสิการจิตให้ดี มนสิการในการดูให้ดีว่า เป็นกรอบใช่ไหมคะอาจารย์จะตีกรอบไว้ให้นะ
อืม
สังเกตนึกถึงกรอบให้ดี จิตที่ไม่ได้เขียนไว้ในกรอบ และไม่ได้เขียนกิจเลยจิตทั้งหมดคือชวนะกิจ
เป็นชวนะทั้งหมด
เป็นชวนะทั้งหมดเลย เป็นช้าง ช้างมันตัวใหญ่เนาะมันเลยเยอะ
เออ
<laughs> ช้าง ช้างเยอะนะเห็นไหม บาปอกุศลก็เป็นช้างเห็นไหม
เป็นชวนะหมด
เป็นชวนะหมดเลย สังเกตให้ดีให้จำเฉพาะที่เขียนให้ใช่ไหมไอ้ที่ไม่ได้เขียนนั่นน่ะคือชวนะหมดเลย
ชวนะหมดเลยอ๋อ
รับอารมณ์ห้าจับ
ใช่ค่ะใช่
ได้
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อในขณะที่บาปอกุศลเกิดในใจก็เรียกว่าเสพแล้วนะ
เสพอารมณ์ เสพอารมณ์
อืม
เออเสพเสพจิตเนี่ยมีบาปอกุศลเกิดอยู่ในใจ อกุศลละเจ็ดสิบสองอะนะ เออเสพแล้วการเสพอารมณ์ทางใจที่เป็นบาป เกิดขึ้นได้ตลอดเลยเห็นไหม
อืม
แล้วก็มหากุศลมหากุศลก็ไม่ได้เขียนอะไรเลยใช่ไหมคะ มหากุศลไม่ได้เขียนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้เขียน
เนี่ยมหากริยาก็ไม่ได้เขียนนะเป็นชวนะหมดการเสพเสพอารมณ์
ไม่เขียน
นั่นอย่าลืมหาสีอีกหนึ่งนี่
เออหติ
ก็เป็นชวนะ
อันนี้มันชวนะเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้เขียนเขาเนี่ยก็คือชวนะนะคะ จิตใดที่ยังไม่ได้เขียนตัวหนังสือใส่ลงไปอ่ะนั่นคือชวนะหมดเลย
ชวนะหมดเลย ก็กุศลจิตก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
นะกุศลเหมือนกันเนี่ยใช่หมดเลยนะคะ
อกุศล อกุศลทั้งหมด
พวกนี้เป็นกิจเป็นชวนะหมดเลยนะคะนี่ชวนะหมดเลยนะ
อืม
สิ่งที่เราจำมีไม่มากค่ะ หมายความว่าดูตรงทวีสิบก่อน
อื
ถ้าเห็นทวีสิบที่เป็นอยู่ในกรอบอะนะ เนี่ยค่ะตีกรอบให้
ไม่ติด
หลังจากกรอบแล้วออกมาสองดวงนี้ก็ชื่อสัมปติชนะกิจ
สัมปติชนะ
นะ
เขาชื่อสัมปติชนะจิต จิต อ่าเขาทำหน้าที่อย่างเดียว
อย่างเดียว
สองดวงทำหน้าที่อย่างเดียวคือสัมปติชนะกิจ เข้าใจใช่ไหมฮะ รู้จักชื่อเขาแล้วก็จะจำชื่อกิจหน้าที่การงานของเขาได้ เนาะ อ่าหลังจากนั้นก็มาดูตรงสันตีสามดวง
สันติ
สันตีรณจิตสามดวง แยกระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง
สอง
สีน้ำเงินน่ะเป็นอุเบกขา
อุเบกขา
สีแดงเป็นโสมนัส
สอง
นี้ดูอุเบกขากับโสมนัสทำหน้าที่ไม่เท่ากัน นะถ้าเป็นอุเบกขาทำหน้าที่ห้าอย่างจับห้าให้ได้เพราะเดี๋ยวมันจะลดลงลดลงเนี่ยลงมาข้างล่างก็จะลดลงลดลง จับห้าให้ได้เนี่ยห้ากิจนี่นะสองดวงนี้นะ
ปฏิตุ
อ่าสัมปติชนะกิจ นะมีห้าห้ากิจนี่ปะพะจุตะนะ แล้วก็ในโสมนัสที่เป็นสันตีรณะเนี่ยก็มีสองกิจตะกันนะ
นะ
นะถ้าเราจำห้านี้ได้ สองนี่มันอยู่ในนี้ก็ง่ายๆอยู่แล้วนะตะนะนะจำห้านี้ได้
ตัวสองตัวท้าย
พอลงมาเนี่ยลงมากิจก็จะลดลง ดูตัวนี้นะอันนี้คืออะไรฮะ ปัญจ ทวาราวัชนะจิตหนึ่งใช่ไหม มโน ทวาราวัชนะจิตหนึ่งนะคะ ปัญจหนึ่งดวงมโนหนึ่งดวงเป็นกิริยาจิตใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นอุเบกขาทั้งคู่นะ
ครับ
ปัญจหนึ่งทำหน้าที่ อา อา อย่างเดียว มโนหนึ่งทำหน้าที่ อา กับโว อา อยู่นี่
อาวัชนะ
ไม่ใช่เป็น อา หลานใครนะ อา ไม่ใช่เป็น อา หลานของใครหรอก อา อยู่นี่ อาวัชนะกิจ
อาวัชนะ
นะอาวัชนะกิจก็คือพิจารณาแสดงว่าปอปลาปอปลานะคะปัญจทวาราวัชนะนี่นะนี่ปอปลานะปัญจทวาราวัชนะตัวนี้นะ ปัญจทวาราวัชนะเนี่ยทำหน้าที่อย่างเดียว
พิจารณา
เข้าใจใช่ไหมฮะแต่มโน มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งทำหน้าที่สองอย่างนะ
มีวอดด้วย
อากับโว
อ่าอากับโว
พิจารณาพิจารณาแล้วก็
อาโวเนี่ยเขียนตรงนี้เห็นไหมอาโว นะ
โว
เออ สิ่งที่ให้ มนสิการมีแค่นี้เองค่ะ
อืม ไปจำแล้วกัน
นะ
อาจารย์อาจารย์คะโวโว
อ่าทีนี้ โวด
โวโว
โว
ถ้าจำโวจะอ่านอ่านไม่ถูกจำโวทัพพา
ได้โวทัพนะคือใครจะจำอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ สะดวกแบบไหนก็จำนะคะ สะดวกแบบไหนก็จำมีให้เลือกนะคะเนี่ย
ถ้าเรียกโวเป็นโวดได้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ได้ค่ะได้นะถ้าเรียกโวเป็นโวดก็ได้
โวทัพพนะ
โวดเลย
แต่ทีนี้ว่า
เดี๋ยว
อันนี้มันจะคล้องไงอันนี้ R อันนี้ R โวอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
R R โว ถ้าโวปั๊บเราก็รู้แล้วว่าเป็นโวดใช่ไหมเพราะว่าเขามีอยู่ตัวเดียวเองนี่ใช่ไหมอืม อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พอเข้าใจตรงนี้เนาะเล็กน้อยเองเล็กน้อย <laughs> เพิ่มรู้จักเขามั่งแล้วนี่ใช่ไหม
ต้องไปท่อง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 
เออรู้จักเขามั่งแล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคือต้องเขียนให้บ่อย
อ่า
นะคะ ต้องเขียนให้บ่อยเขียนแล้วก็ เขียนดวงจิตเสร็จแล้ว เอากิจ ค่อยๆเขียนลงไป แล้วก็ใส่ใจในการที่เขียนตรงนั้น เมื่อจิตใส่ใจสมาธิก็เข้านะเป็นเอกคตารมณ์นะตอนนั้นนะ อารมณ์ที่กำลังใส่ใจเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะ ในขณะนั้นอ่ะใครเรียกก็ไม่ได้ยินนะจริงๆ <laughs> ตอนนี้มนสิการอยู่แล้วมันจะจำได้อย่างสนิทเลย นะคะต้องใส่ใจเขาค่ะถ้าไม่ใส่ใจเขาเดี๋ยวเขาน้อยใจเหมือนเราน้อยใจใครนะคะ <laughs> เออน้อยใจนะคือตัวเองน้อยใจตัวเองก่อนทำไมมันท่องไม่ได้สักที อย่างเงี้ยนะน้อยใจตัวเองนะคะ เดี๋ยวตีอกชกตัวเองไม่ได้นะ <laughs> เออนะคะอันนี้ในส่วนของ เอ่อตรงนี้นะคะระหว่างแผงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ตรงนี้อีกนิดนึง ภาษาบาลี นะภาษาบาลีเรียนรู้อีกนิดนึง พระคาถาแสดงกิจสิบสี่และฐานสิบ ขยายออกมาเนี่ยนะ ปฏิสนธิฐาน ปฏิสันธาทโยนามะนามะแปลว่าชื่อ นามะเนี่ยชื่อ นะ ปฏิสันธิอปฏิสันธาทโยนามะเนี่ยทโยเนี่ยก็คือ รวมเป็นตรงนี้เลยนะคะเอาปฏิสนธิไปเลย อันนี้ถ้าจะเรียนรู้ให้มากขึ้นมันต้องไปแยกคำออกให้เขา ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับบาลีนะต้องเรียนบาลีถึงจะแยกคำออกได้อันนี้เราไม่ต้องแยกแล้วเพราะว่าท่านเอามาสมานกันให้เราแล้วเขาเรียกสนธิ <laughs> เขาเรียกเราเขามาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ กิจจะเพเทนะนะเพเทนะประเภท นะเพเทนะเนี่ยนะประเภท กิจจะกิจก็คือหน้าที่หน้าที่ นะ จุดทัศะทัศะนี่จริงๆแปลว่าสิบอย่างเงี้ยนะรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบสี่จุดทะ จุด จุดทัศะ สิบสี่ อ่าทัศะเนี่ยทัศะข้างล่างนะ ทัศะเนี่ยทัศะทา ฐานะเพเทนะว่าโดยประเภทแห่งสถานที่คือฐาน มีทั้งหมดสิบทัศะก็คือสิบอย่างเงี้ยนะมันตรงตัวดีนะฮะ ไม่ต้องอ้อมค้อมเนาะ
อืม
สภาวะตรงๆเลย <laughs> จิตตุปาทาปกาสิตา จิตตุบาทเนาะ จิตตุบาทก็คือมีจิตกับเจตสิกเนาะที่เรียกว่าตุบาทได้นะคะ จิตตะอุปาทะใช่ไหมอ่านี่นะจิตตะอุปทะนะเนี่ย เอามา มามารวมกัน จิตก็คือจิตธรรมชาติรู้อารมณ์ได้อย่างเดียวใช่ไหม อุปาทะเกิด ใช่ไหมอุปทะแปลว่าเกิดนะ อุปาทะเกิด พร้อมกันกับเจตสิก นะแสดงว่าจิตกับเจตสิกนี่เขาเกิดพร้อมกัน จิตตุปาทานิโรธาจะ อะ
ลืมแล้ว
จำได้ไหมเอออ้าว
เออ
เออจิตตุปา
จิตโตปาทา
ปาทา นิโรธาจะ
นิโรธาจะ
ใช่ไหม
เจ้าของ
เอาแล้ว
เจ้าของก็ถามมา
เอาเอาไปฝากไว้กับอาจารย์นันกันแล้วกันนะคะ
เดินมาพอดีเลย
จิตโตปาทา
นะจิตที่เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันมีอารมณ์อย่างเดียวกันมีที่อยู่อาศัย
กัน กัน อาศัยเดียวกัน
ที่เดียวกันใช่ไหม
กันคู่หาสนะคู่หาสยาม
เออ ว่าอาศัยยังมีที่อยู่อย่างเดียวกัน
ที่
เมื่อจิตมาอาศัยตาเกิดเจตสิกก็อาศัยตาเกิดด้วย ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดอยู่ด้วยกัน พัดพัดลูกตาเนี่ยมันมีประสาทรูปอยู่นี่นะ
อยู่ด้วยกัน
เออประสาทรูปนี่เป็นที่อาศัยใช่ไหมฮะเป็นที่เกิดเป็นที่อยู่อาศัย นะจิตมาอาศัยประสาทรูปทางหูเกิดเจตสิกฉันไปด้วย <laughs> ไปไหนไปด้วยนะไอ้นั้นจิตกับเจตสิกเกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน มีอารมณ์อย่างเดียวกัน มีที่อาศัยอย่างเดียวกัน
เดียวเดียวกัน
นะเรียกว่าตุบบาท
ตุปา
<laughs> ตุบบาท
ตุปา
อ่าตุปาทะตุบบาท
ปาทะ
นะคะ ก็แปลออกมาแสดงจิตตุปาทะก็คือจิตเจตสิกเนี่ยมีนามว่าปฏิสนธิ นะปฏิสนธิเดี๋ยวเราก็จะได้ไป ดูว่า
ครับ
นะที่เขาบอกว่าจิตตุปบาทมีนามว่าปฏิสนธิเป็นต้นเนี่ยนะปฏิสนธิเป็นต้นว่าโดยประเภทแห่งกิจมีสิบสี่ว่าโดยฐานมีสิบอย่างเงี้ยนะนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าบาลีตรงนี้นี่ข้างบนนี่ ข้างบนนี้เป็นกิจใช่ไหม
ครับ
เนี่ยปฏิสนธิเป็นต้นเนี่ยอยู่นี่ข้างบนเนี่ยกิจข้างล่างนี่เป็นฐานเนาะ
อืม
นี่เอาจิตเจตสิกมาขยายความ เนาะเอาจิตเจตสิกมาขยายความว่าจิตเจตสิกเนี่ย จิตมีหน้าที่อะไรเจตสิกก็มีหน้าที่แบบนั้น
ที่เป็นต้นอ๋อ
เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนเรื่องของจำแนกเจตสิกโดยกิจอีกอะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็พูดถึงกิจ ในจิตจิตในกิจก่อนหลังจากนั้นก็ต้องไปพูดถึงเจตสิก
อืม
เห็นไหมมันต้องแสดงด้วยกันเพราะว่าเขาตุกบาทกันมาแล้วอะ ก็ต้องแยกให้เขาดูว่าอ๋อ <laughs> ในขณะที่เขาทำหน้าที่อย่างนี้เนี่ย เอ่อฉันทำหน้าที่อย่างนี้นะจิตเป็นใหญ่เป็นประธานใช่ไหม ในหนังสือท่านบอกว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธานนะคะ
เป็นใหญ่ประธาน
ฉันทำหน้าที่อย่างนี้นะเธอก็ต้องทำหน้าที่อย่างนี้กับฉันนะอย่างนี้นะ ฉันน่ะทำหน้าที่ปฏิสนธิ เธอก็ต้องทำหน้าที่ปฏิสนธิกับฉัน
ที่ด้วย
อย่างเงี้ยนะ เอ่อฉันทำงานอยู่ที่ไหนเธอก็ต้องทำงานอยู่กับฉันที่นั่นยังเข้าใจใช่ไหมฮะ
ทำงานอยู่ที่
<laughs> เนี่ยนะไอ้นั้นในส่วนของ การอุปมาในหนังสือเนี่ยท่านอุปมาไว้ว่าจิตเจตสิกเหมือนคนทำงานจิตเจตสิกเหมือนคนทำงาน กิจคือหน้าที่การงานนะกิจสิบสี่เนี่ยนะคะคือหน้าที่การงานฐานสถานที่ทำงานมีอยู่สิบที่เอง
อืม
มีอยู่สิบที่สิบที่เนี่ยที่อาจารย์เขียนตรงกรอบตรงนี้นะมีความหมายนะคะ หนึ่งสองสามนับหมดนี้เป็นสี่
อ๋อทั้งหมดเป็นสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าสิบอ๋อ
สิบ น่าเจอแล้วเนี่ยเรียนมันต้องรู้สิเนาะเรียนไม่รู้จะเรียนไปทำไม <laughs> ใช่ไหมฮะสิบฐาน
รวมกัน สิบฐานนี้รวมกันเป็นหนึ่งสถานที่
อืม เอาเนี่ยเป็นปัญจวิญญาณฐานหนึ่ง เห็นไหมฮะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะ
กาย
รวมกันเป็นหนึ่งฐานเรียกว่าปัญจวิญญาณฐานหนึ่ง
หนึ่งฐาน อืม
ไอ้นั่นนับหนึ่งตรงนี้จริงหนึ่งสองสามจริงแต่ตรงนี้ก็นับรวมทั้งหมดเป็นสี่
สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตรงกับพระบาลีอ่ะพระสัทธา
เก้า
พระตถาฐานะเทเทนะ
ฐานะเทเทนะ ว่าโดยประเภทแห่งฐานมีสิบอย่างเงี้ยนะสิบฐาน
เพราะในพระคาถาก็ยกเฉพาะ
เนาะ
ที่เป็นปฏิสนธิอันเดียว
ไม่เป็นต้น
เป็นต้นเป็นต้น
นะ เป็นต้นยังมีใบกิ่งก้านสาขาเยอะแยะเลยนะ
ยังมีอีกตั้ง
<laughs> เป็นต้นนี่หมายถึงว่ายังมีอื่นอีกนอกจากปฏิสนธิเนี่ยเห็นไหม
อีกตั้ง อีกตั้งสิบสาม
ยกมาแค่หนึ่งพอรู้กันเพราะว่ารู้กันแล้วอะไรเงี้ยนะ
อ่า
<laughs> นะคะยกหนึ่งมาเป็นปฏิสนธิที่เหลือก็ ยังมีอีกอย่างนี้นะเป็นต้น
อาจารย์ครับ
อ่า
งั้นสิ้นปีตัวนี้มันก็หนึ่งข้อนะ
เนี่ย
มันสำคัญเนี่ย
ไม่ดี
เออนะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะในส่วนของกระดานหน้านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาหน้านี้นี่กระดานข้างหน้านี้นะ
อืม
อืม
เอามาคิดหาว่าการจำแนกจิตโดยกิจ กิจโดยจิต
อืม
เราจะจำแนกหาได้ยังไงเราก็จะเห็นว่าถ้ากิจโดยจิต กิจสิบสี่นั้น อย่างปฏิสนธิกิจใช่ไหมคะปฏิสนธิกิจเขาทำหน้าที่ สืบต่อภพใหม่อย่างเงี้ยนะการสืบต่อภพใหม่เนี่ยมีกี่ดวงอย่างนี้นะเราต้องไปดูนะการสืบต่อภพใหม่มีกี่ดวงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูนะตรงนี้นี่เรื่องของฐานเนาะพอจะเข้าใจนะคะ ในส่วนของกิจและฐาน เนาะ ไม่มีอะไรละ
อาจารย์ครับ
อ่ะ
อันนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็เราไม่ต้องจำมากไง